ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน เรามาเจอกันอีกแล้วเช่นเคยนะคะ วันนี้เรามาพาทุกคนนะคะ ปั่นจักรยาน ชมบรรยากาศนะคะ รอบๆ ไม่ถึงกับรอบๆเนาะ มันก็เป็นซอยนะคะ ประจำประจำเลยนะคะ ซอยนี้ที่อุ้มจะต้องนะคะ ปั่นจักรยานหรือบางทีอุ้มก็เดินนะคะ ทุกคนมาร้านสะดวกซื้อนะคะ ร้านสะดวกซื้อมัน เหมือนคล้ายๆร้านขายของชำเล็กๆตามบ้านนอกของบ้านเราอย่างนั้นเลยค่ะ มีความคล้ายกันอย่างมากๆเลยนะคะ แม่ค้าเขาก็จะเอาของมาขาย เขาก็จะเอากำไร 3 บาท 5 บาท อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ทุกคนไม่ได้เยอะอะไรเลยนะคะ แต่อุ้มคิดว่ามันเป็นอะไรที่ดีมากๆเลยนะ ถึงแม้ว่าเขาจะขายเอากำไรนิดๆหน่อยๆเนาะ มันก็เป็นเรื่องธรรมดาอยู่แล้ว ไม่มีใครเขาทำอะไรโดยไม่หวังผลตอบแทนเนาะ เขาก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่ดีเลยนะคะ จะว่าไปเนาะสำหรับคนแก่คนเฒ่านะคะ ที่แบบไม่อยากนั่งรถบัสไปในเมืองหรือเด็กๆนะคะ เวลาเลิกเรียนรถบัสนะคะ ก็จะมาจอดตรงปากซอยตรงนี้ค่ะ ทุกคนเด็กๆก็จะลงซื้อขนม อุ้มเคยมาทันนะคะ แล้วก็เห็นเด็กๆเข้าไปซื้อขนมแบบ 5 บาท 10 บาท เหมือนสมัยเราเป็นเด็กๆเลยค่ะ อุ้มก็ยืนมองนะคะ แล้วก็ยิ้มแล้วแบบเฮ้ยมันดูแบบมีความสุขมันมีกลิ่นอายความเป็นบ้านนอกนะคะ ความเป็นสระกราวของบ้านเรานะคะ มันก็แบบ เออเนาะไม่คิดว่ายุโรปนะคะ มันจะมี แบบโมเมนต์อย่างนี้ด้วยนะคะ เห็นแล้วก็ คลายใจสบายใจนะคะ ได้เห็นบรรยากาศที่คล้ายๆบ้านตัวเองนะคะ
นี่
แล้วอีกอย่างหนึ่งนะคะ อีกเหตุผลหนึ่งก็คือ มันสะดวกมากค่ะทุกคน วันไหนอยากเดินมาก็เดินมานะคะ วันไหนแบบอยากเดินออกกำลังกายรับอากาศบริสุทธิ์เนาะ วันไหนรีบหน่อยก็ปั่นจักรยานมาค่ะ อุ้มก็ชอบนะคะ บางทีอุ้มก็มาซื้อขนมปังให้สวร้านนี้นะคะ ถ้าพี่ๆที่ติดตามอุ้มมาก็จะทราบนะคะว่าร้านนี้เป็นร้านประจำและอุ้มพาทุกคนมาบ่อยครั้งจนแม่ค้าแบบว่าอะแบบอุ้มถ่ายนะคะ นางก็ไม่ได้สนใจแล้วค่ะ นางก็ดูแลบริการลูกค้าคนอื่นๆไปนะคะ บางทีก็ไม่สนใจเราเลย ก็มีนะคะ เข้ามาก็แค่ทักทายเออสวัสดีอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็เอาของไปวางไปวางจนเสร็จนู่นแหละค่ะ เขาถึงมาคิดเงินให้เรานะคะ ใส่หมวกปานไปดำนา นั่น ช่วงนี้นะคะเชอร์รี่ที่เซอร์เบียถูกมากเลยค่ะทุกคนโลหนึ่งนะคะ ประมาณ 120 กว่าบาท 130 ตีประมาณนี้นะคะ ถ้าเทียบกับสมัยที่อยู่เยอรมันช่วงนั้นไม่ค่อยกล้าซื้อกินค่ะทุกคน เพราะว่าโลหนึ่งมัน 400 เลยนะ คือโอ้โห แค่แบบไปจับมาหยิบมือหนึ่งก็คือกินแค่นั้นกินแบบทะนุถนอมมากเลยนะ แต่ตั้งแต่มาอยู่เซอร์เบียปีที่แล้วปีนี้นะคะ ผลไม้ที่เซอร์เบียน่ะถูกมากค่ะทุกคน สตรอเบอรี่เชอร์รี่ ลูกแพรนะคะแอปริคอตลูกท้อคือแพงเอ้ยไม่ใช่แพง คือถูกหมดเลยนะคะ อุ้ม อีกอย่างหนึ่งที่ดีใจที่ได้มาอยู่เซอร์เบียนะคะ ผลไม้เมืองหนาวถูกมาก คือกินกระหน่ำหำแหลกก็ถูก ถูกเท่าๆกับมะม่วงมะขามบ้านเราเลยค่ะเนาะ อุ้มก็กินเต็มที่เลยค่ะช่วงนี้ค่ะทุกคน ส่วนเรื่องนะคะ ไปเก็บผลไม้บนเขามีพี่ๆ FC ถามมาว่าจะได้ไปไหมอยากชมคลิปจังเลยตอนนี้นะคะ ผลไม้ที่บ้านบนภูเขานะคะ ที่บ้าน แม่ของเพื่อนสนิทของอุ้มนะคะ เป็นอย่างไรนะคะ ลูกราสเบอร์รี่ ลูกแบล็คเบอร์รี่นะคะ ต่างๆ จะได้เก็บไหมนะคะ อุ้มต้องบอกทุกคนเลยว่า อุ้มได้ไปเก็บแน่นอนค่ะทุกคนนะคะ ก็เอาใจช่วยอุ้มแล้วกันนะคะ ว่าอุ้มจะได้ไปช่วงไหนวันไหน แล้วก็ไปกี่วันนะคะ แต่รับรองว่าเราจะได้ไปเที่ยวภูเขากันอีกครั้งแน่นอนค่ะ ที่สวตัดอยู่เมื่อกี้นะคะ ทุกคนค่ะคือต้นหม่อนที่บ้านเราเขาเอาเลี้ยงใหม่นั่นเลยค่ะ อุ้มบอกแกว่าอย่าตัดทิ้งนะต้นนี้ตั้งแต่มาอยู่ใหม่ๆนะคะ <laughs> 2 ปีที่แล้วแกเห็นนะแกบอกตัดเลยไหมตัดเลยไหมอุ้มบอกว่าห้ามตัดเด็ดขาดเก็บไว้ไว้ให้มันเป็นร่มนะคะ บ้านเราก็ตามที่เห็นอยู่นะ มันไม่มีต้นไม้ใหญ่เลยนะคะ จริงๆนะทุกคนอุ้มเสียดายนะคะ ตอนนั้นอุ้มยังไม่ได้ทำ YouTube นะคะ ครั้งแรกเลยที่แบบเราตัดสินใจว่าเราจะมาอยู่ ที่เซอร์เบียนะคะ หรือมาซ่อมบ้านนะ ตอนแรกอะยังไม่ได้ตัดสินใจว่าจะมาอยู่ที่นี่ตลอดนะคะ มันมีต้นไม้ใหญ่มาก2ต้นนะคะ คือเต็มสวนเลยนะ มันแบบใหญ่มากจริงๆนะคะ แต่ คือถ้าเราเก็บไว้มันก็ คือเราจะทำอะไรที่สวนไม่ได้เลยค่ะ อีกอย่างหนึ่งมันก็รกหูรกตาด้วยเนาะก็เลยตัดออกนะคะ ก็เอาฟืน
เก็บผักโขมค่ะเยอะมาก
มาใช้นะคะ ในช่วงหน้าหนาวนั่นเองค่ะ ก็ยังได้ใช้ประโยชน์อยู่นะคะ แล้วหลังจากนั้นนะคะ อุ้มพาทุกคนมาเก็บผักโขมนะคะ มันจะมีขึ้นผักโขมเป็นฝรั่งอย่างนี้นะคะ ตัวนี้มันจะมีเหมือนแป้งๆนะคะ เวลาเราจับนะคะ มันจะมีความเป็นแบบกรุบกริบกรุบกริบแบบ เหมือนเราจับแป้งนะคะ
นาน
ของผักโขมฝรั่งนะแต่อุ้มพาทุกคนมาเก็บผักโขมไทยนะคะ
เดินมาเหยียบอีก เสแปนโคล่าเอ้ย
มันขึ้นเองค่ะทุกคนที่สวนของเพื่อนบ้านนะคะ ที่เขาแบบ เหมือนเขาไม่ได้ถมดินนะคะทุกคน แต่ว่า ตรงเนี้ยแต่ก่อนมันมีแบบเศษขยะเศษไม้เศษทุกอย่างอยู่ตรงนี้แล้วพอเขาเอาออกเนาะ มันก็เลยนะคะ เป็นที่ที่แบบว่าผักโขมอะชอบมาก ขึ้นเยอะขึ้นแต่ตรงพูนตรงนี้นะคะ ทุกคนอุ้มก็บอกนางว่า ฉันขอมาเก็บผักหน่อยได้ไหมนางก็บอกเธอจะเอาไปทำอะไรเอาอะไรก็เอาไปเลยนะคะ นางก็ไม่ได้สนใจอะไรนะคะ เจ้าของบ้านนะคะ เหมือนกันกับลุงกับป้าเลยนะคะ อยากเอาอะไรไปเอาเลยไปหาเองนะคะ ไม่ต้องบอกว่าเอามากเอาน้อยนะคะ เอาไปเลยนะคะ อะไรอย่างเงี้ยคนที่เนี่ยเขาจะเป็นอย่างเงี้ยค่ะ ทุกคนเขาค่อนข้างที่จะแบบ ยังมีความเป็น Family สูงนะคะ แบบเป็นครอบครัวเป็นแบบเขาเหมือนเขารักพี่รักน้องรักครอบครัวนะคะ จริงๆแล้วจะมีความเป็น เขาเรียกว่าวัฒนธรรมนะคะ ที่คล้ายๆกับบ้านเราเลยนะคะ ที่แบบพ่อแม่พี่น้องอะไรอย่างเงี้ยกตัญญูอะไรเงี้ยนะคะ รู้จักแบบ แบ่งปันพี่ๆน้องๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะ จะเหมือนกันกับบ้านเราเลยค่ะ แล้วผักโขมที่อุ้มเก็บวันนี้นะคะ ทั้งหมดเลยอุ้มจะ ให้พี่กล่อมนะคะ แล้วแบ่งกับพี่คนไทยนะคะ อีกคนนึงก็คือแบ่งๆกันค่ะ ใครอยากกินนะคะ มีผักอะไรที่เราแบ่งปันกันได้เราก็แบ่งนะคะ ขนาดว่าผักที่ปลูกอ่ะมันไม่ได้สวยเท่ากับผักที่มันขึ้นเองตามธรรมชาติอย่างนี้นะคะ ทุกคน คือมันสวยมาก มันงามมากนะคะ ดินฝั่งเพื่อนบ้านฝั่งเนี้ยเขาจะดีกว่าฝั่งของเรา เพราะว่าเมื่อก่อนตรงนี้นะคะ มีคนอยู่ดูแลทำสวนนู่นนี่นั่นใช่ไหมทุกคน ดินเขาก็ดีมีปุ๋ยเนาะ มีสารอาหารเยอะกว่าฝั่งบ้านเราไงคะ
เล่ามาเหรอเอาไปเหยียบผัก
อุ้มก็เลยนะบ้านเราอ่ะก็ต้องทำใจว่าผักบ้านเรามันสวยสู้ของเพื่อนบ้านไม่ได้ แต่อุ้มก็ never give up ค่ะทุกคน อุ้มก็จะแบบทุกปีนะคะ อุ้มก็จะพยายามซื้อปุ๋ยขี้ม้าหาปุ๋ยมาใส่เพิ่มบำรุงนะคะ ผักของเราจะได้สวยๆงามๆในปีๆต่อๆไปไงคะเนาะทุกคนค่ะ อุ้มขอมาอัปเดตนะคะ ลูกนะคะ ลูกอีกตัวหนึ่งที่ฝากคุณพ่อเลี้ยงไว้ที่สุรินทร์นะคะ วันก่อนอุ้มก็โพสต์ไปแล้วนะคะ มีพี่ๆนะคะ แม่ๆนะคะ ถามมาว่าน้องตัวใหญ่มาก น้องกินยี่ห้ออะไร ขนสวยมากนะคะ คือคุณตาดีใจนะ <laughs> ไม่ใช่ดีใจ เอาคุณตานะคะ ดีใจนะคะ ที่อุ้มเอาสมชายมานะคะ ตอนแรกๆก็แบบ เฮ้ย มันตัวเล็กมาก มันจะรอดไหมนะคะ มันแบบ เฮ้ย กระจิ๋วเดียว อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ตัวเล็กจริงๆนะคะ ถ้าพี่ๆคนไหนที่เพิ่งมาติดตามอุ้มนะคะ คลิปที่อุ้มกลับไทยเมื่อ2เดือนที่แล้วนะคะ ทุกคนคะ จะมีคลิปนะคะ ที่อุ้มรับอุปการะน้องสมชายนะคะ น้องแมวจรนะคะ เอามาจากเมืองกาญนะคะ
โอ๊ยปะล่ะ
ถ้าใครว่างๆก็แวะ
อ้อยขาด เป็นตะกร้าเลย
เข้าไปดูคลิปเก่าๆของอุ้มได้นะคะ ตอนที่ช่วงอุ้มกลับไทยมาเมื่อ2เดือนที่ผ่านมานะคะ ก็จะเห็นว่าอุ้มไปรับน้องยังไง น้องมายังไง อะไรยังไงนะคะ เอากลับสุรินทร์ยังไงนะคะ ก็มีคลิป อุ้มทำคลิปไว้เยอะอยู่ค่ะทุกคน ตอนช่วงอุ้มกลับไทย เมื่อช่วง2เดือนที่ผ่านมาเนาะ ตอนนี้นะคะ อุ้มก็ไล่ให้คุณพ่อนะคะ
โอเค
เอาน้องไปฉีดยา ซึ่งน้องนะคะขาดอีก1เข็มนะคะ ถึงจะครบ ถ้าไม่อย่างนั้นน่ะ คุณหมอก็ไม่น่าจะทำหมันให้นะคะ อุ้มก็เลยโทรไปคุยกับคุณพ่อแล้วคือไล่เลยค่ะ <laughs> ไล่ คุณพ่อนี่คือเวลาเราพูดอะไรน่ะ คือเราพูดแบบขอร้อง พูดเพราะพริ้งนะคะ พ่อจะไม่ชอบทุกคน เราต้องใส่อารมณ์เราต้องแบบขู่เราต้องแบบกรรโชกนะคะเราต้องแบบว่า
อย่างนี้ปลูกผักน่าจะงามนะ แต่นางไม่ปลูกนางไม่ค่อยขยัน
ถ้าฉีดยาไม่ครบนะ หมอก็ไม่ทำหมันให้นะ เดี๋ยวสมชายมันไปติดสาวละ ต่อไปตัวเองก็มานอนร้องไห้ไม่ต้องมาบ่นให้ฟังเลยนะ นู่นนี่นั่นนะคะ <laughs> จนแบบนั่นเลยค่ะ จนแบบพี่สาวนะคะ พี่แอมนะบอกว่าเวลาจะคุยอะไรกับพ่อนะคะ ต้องขู่กรรโชก แล้วอุ้มอ่ะจะเป็นคนที่ขู่กรรโชกพ่อได้ แกก็บอกว่า
โอ้ดิน
แกอะโทรไปคุยกับพ่อเลยนะ ให้พา
ขาดีมาก
สมชายน่ะไปเตรียมตัวนะคะ ไปฉีดให้ครบก่อนที่คุณหมอจะทำหมันให้น้องนั่นเองนะคะ คือคุณพ่อเลี้ยงดีมากค่ะทุกคน คุณพ่อนะคะ ออกจากบ้านได้ไม่เกิน1คืน ก็จะรีบกลับมาดูน้องค่ะ น้องก็ ไม่ได้ปล่อยไว้ข้างนอกนะคะ จริงๆน่ะ สมชายน่ะเขาอยู่ข้างนอกก็ได้นะคะทุกคน แต่โดยความที่ว่าน้องอ่ะยังเด็กอยู่ แล้วคุณพ่อก็คือเป็นห่วง น้องมาก เป็นห่วงแมวมากกว่าลูกของตัวเองอีกนะคะ ถ้าว่าไปแล้วนะคะทุกคน ก็คือจะขังน้องไว้ที่บ้านนะคะ บ้านหลังหนึ่งนะคะ บ้านของพี่แอมนั่นเองนะคะ ซึ่งไม่ได้มีคนอยู่เนาะ ก็ขังไว้นะคะ ก็มีน้ำ มีอาหารแห้งนะคะ แล้วก็มี
ลูกก็เดินเหยียบ
ห้องน้ำไว้ชิงช่องอย่างนี้นะคะ พอคุณพ่อกลับมาก็จะทำความสะอาดห้องน้ำแมวนะ เฮ้ย อุ้มแปลกใจมากเลยนะคะ ที่พ่อนะคะบอกว่าไม่เป็นไรห้องน้ำแมวเดี๋ยวพ่อเก็บทำความสะอาดเก็บอึเก็บฉี่เอง ซึ่งอุ้มเฮ้ยแบบเป็นอะไรที่ แปลกใจประทับใจตื้นตันใจมากเลยนะคะ ที่พ่อนะคะไม่ได้รังเกียจน้องสมชายเลยนะคะ
นิโคลา
คือมีตอนนั้นอะตอนที่อุ้มจะกลับมาต่างประเทศใช่ไหมทุกคน แล้วนะคะ น้องก็ฉี่อะไรไว้พ่อบอกว่าไม่เป็นไร เดี๋ยวพ่อเก็บฉี่เก็บอึเองเดี๋ยวพ่อใส่ถุงหรือก็ใส่กระป๋องเดี๋ยวเอาไปทิ้งที่ทุ่งนาอะไรเงี้ยนะคะแกก็บอกอย่างนี้อุ้มก็แบบเฮ้ยรู้สึกว่าเราเอาน้องมาไว้กับพ่อ
เอาบ้านออกไป เยอะมากเลย
เราคิดไม่ผิดเลยค่ะทุกคนนะคะอุ้มก็ดีใจนะที่คุณพ่อ
ไอเดคอมลอตตี
รักสมชายมากนะคะ คือให้กินอิ่มกว่าตัวเองว่างั้นคือ
ไอเดกุชิ
<laughs> เอาตกลงสรุปน้องแมวสมชายกินยี่ห้ออะไร <laughs> ทุกคนคะ
โดนผึ้งต่อย
อย่าถามอุ้มเลยค่ะ อุ้มก็ไม่รู้เหมือนกัน คือพ่อแกก็ซื้อแบบ รวมกันนะคะทุกคน สมมุติว่ายี่ห้อนี้นะคะหมดนะคะ แกก็ซื้อนะคะที่เป็นของ อีกยี่ห้อหนึ่งอย่างเงี้ยค่ะ ทุกคนให้สมชายนะคะ แต่ล่าสุดน่าจะเป็นวิสคัตอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ถ้าอุ้มจำไม่ผิดนะคะ แล้วพี่แอมบอกว่าตอนที่พี่แอมนะคะ ยังอยู่เมืองไทยนางก็ซื้อเฉพาะอาหารน้องแมวนะคะ เก็บไว้ให้เป็นพันเลยค่ะทุกคนนะคะ เป็นอาหารแห้งนะคะ เป็นพันเลย อุ้มคิดว่าน้องน่าจะได้กินอาหารเม็ดนั่นแหละค่ะ ก็คืออาหารเม็ดคลุกข้าวนะคะ แล้วก็ คุณตาก็จะซื้ออาหารเปียกให้ด้วยนะคะ อาหารเปียกก็เป็นของ
นอนทางเขาเลยเอง
เกาหลีค่ะทุกคน เป็นของเกาหลีซองสีอะไรนะคะ
เอ๊ะเอ๊ะ เอ๊ะ
ที่มันมีปลาทูน่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อุ้มก็จำยี่ห้อไม่ได้ด้วยสิ นั่นแหละค่ะทุกคนเนาะ โอเคค่ะ สำหรับวันนี้นะคะขอบคุณสำหรับกำลังใจอีกครั้งหนึ่งนะคะ
โอเคฮันดี
ขอบคุณตลอด
โอเค
ขอบคุณทุกคลิปเลยนะคะ
อ่ะ
ทุกคนจะได้
มา
รับรู้จะได้รับทราบนะคะว่าอุ้มขอบคุณนะคะ
วุ่นวายมากบ้านนี้
จากใจจริงๆเลยนะคะ โอเคค่ะเดี๋ยวเรามาเจอกันในวันพรุ่งนี้นะคะ
ไม่ เมื่อกี้เติมไปแล้ว
ทุกคนรักษาสุขภาพกันด้วยนะ
ที่เดินไปแล้วนะคะ
เดี๋ยวเรามาเจอกันค่ะ
เอ๊ะ เมื่อกี้ไปหมอดู
สำหรับวันนี้จุ๊บๆ ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ
ก็ละ